โอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาแคสเกมหรืออะไรหรอกนะครับผม แค่จะมาแจ้งว่าแบบวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยผมต้องไปไอเนี่ยครับเข้าค่ายนะฮะ คงต้อง งดลงคลิปไปสักสักสามวันดิเออวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับผม แต่ผมจะรีบ วันอาทิตย์เนี่ยก่อนที่จะไปเนี่ยผมจะรีบแคสนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะก็แค่มาบอกอะ เนี่ย แล้วผมก็ต้องเตรียมของตั้งแต่ วันนี้วันเสาร์ใช่ไหมเออผมก็ต้องเตรียมของตั้งแต่วันนี้นะฮะเผื่อ วันอาทิตย์อะเออ แบบ มันจะเตรียมไม่ทัน